สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หมวยจะพาทุกคนสร้างโรงรถกันอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็โรงรถก็ไปได้ดีแล้ว หมายถึงว่าเราทำไปได้เยอะแล้วนะคะ ก็ด้านนอกก็ ตอนนี้ก็ด้านนอกก็เหลือแต่ประมาณคือหลังคานะเราต้องซื้อกระเบื้องมาใส่นะคะ ต้องก่อนอื่นต้องซื้อไม้ แล้วก็ตีเป็นระแนงก่อนนะคะ ที่หลังคาจะต้อง ใส่เข้าไปด้านบนนะคะเป็นระแนงระแนงก่อนนะ เพราะว่าหลังคาเรามันมีสามชั้นตอนนี้นะคะ ก็ คือตอนนี้อ่ะมันก็สามารถอยู่ได้ตอนช่วง winter นะคะ ตอนช่วงหิมะตกนะ มันก็ เราใส่พลาสติกหลังคากระดาษ กระดาษยางนะคะ แล้วก็พลาสติกด้านบนนะ แล้วก็มีไม้ไม้ไม้เป็นกระดานอ่ะนะ อยู่ด้านในสุดนะคะ พอ ส่วนด้านในนี้นะคะ ก็หลังคาแล้วก็มีไม้อัดนะคะ ไม้อัดแล้วก็ทีนี้ก็มี isolering นะคะ ที่เราเห็นนี่เลยเนาะนี่คือ isolering นะคะ คือทำให้มันอุ่นนะนะ แล้วตอนนี้หมวยจะใส่เป็นพลาสติกนะคะ ที่เห็นมันเป็นสีฟ้านะ พลาสติกคลุมด้านนี้เลยนะคะ คลุมเข้าไปนะ แล้วก็อาจจะเป็น เขาเรียกอะไร แผ่นกระเบื้องยิปซัมเหรอ หรืออะไรหมวยไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเขาเรียกอะไรนะคะ แต่อาจจะทำเป็น ที่หลังนะคะ อาจจะแบบใส่แค่พลาสติกก่อนนะ เราก็สามารถ อ่ะใช้งานได้อะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ตัดพลาสติกเลยนะคะ อย่างที่เห็นหมวยปูที่พื้นนี่นะ แล้วก็จะตัดแล้วก็จะติดที่หลังคานี้นะคะ มาดูวิธีการทำเลยนะคะ ว่าหมวยวันนี้หมวยจะทำยังไงนะ กับพลาสติกเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องใส่ถุงมือก่อน <laughs> แล้วก็มีอุปกรณ์ก็คือ มีดนะคะ มีดนี้นะ ตัดนะ ใช้มาตัด พลาสติกให้หมดนะคะ นี่นะทุกคน เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พอติดพลาสติกแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะ ติดให้เขาชนเลย
Det blir jättebra.
Ska inte gå in och hämta varmvatten?
Vad sa du?
Ska inte in och hämta varmvatten?
Jo, men jag får lite.
มะเขือเทศสุกสวยมากเลยทุกคน เก็บไปทานดีกว่าวันนี้ สามลูก โหสุก กำลังน่าทานแล้วทุกคนดู มะเขือเทศ แตงกวาอยู่หนึ่งลูกนะคะ แตงกวาพันธุ์เนี้ยเป็นหนามนะทุกคน หมวยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแตงกวาอะไรเนี่ย แต่ว่า เก็บลำบากมากเลยอะเป็นหนาม เนี่ย แตงกวาหนาม มะเขือเทศฝั่งนี้ด้วยนะคะทุกคน เอาไปทาน กับอาหารวันนี้